ว่ามนุษย์เรานะครับยังมีวิวัฒนาการนะครับ กิมบอลก็เช่นกันนะครับ มันก็มีวิวัฒนาการนะครับมาหลายปีแล้วครับ จนมาถึงรุ่นปัจจุบันนะ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับนี่นะครับผมจะมาบอก ห้า วิธีวิวัฒนาการของกิมบอลครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้าง
หลายคนนะที่ยังไม่รู้ว่าประวัติศาสตร์ความเป็นมาของ เจ้ากิมบอลไม้กันสั่นนั้นความเป็นมายังไงนะครับ แต่เดิมนะครับก็คือคนคิดค้นนะครับ เขาได้ออกแบบมาจากคอไก่ครับ ซึ่งเวลาเราจับคอไก่เพื่อนนะเห็นไหมแล้วเราก็โยกไปโยกมา
เวลามันโยกไปโยกมานะ เหมือนคันโยกอะมันมันจะแบบ smooth นะครับ เขาก็เลยได้ออกแบบมาเป็นกิมบอลไม้กันสั่นในที่สุด
ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ด้านหน้านะครับไอตัวนี้ครับก็จะเป็นรุ่นแรกๆนะครับในนี่เป็น เรียกว่าเป็นเจ้าคุณปู่แล้วครับตัวนี้ ออกมาน่าจะไม่ต่ำกว่าสองสามปีแล้วครับตัวนี้รุ่นแรกๆนะครับ ตัวนี้ก็วิวัฒนาการมาก็เป็นรุ่นเมื่อสักปีสองปีที่ผ่านมาครับ แล้วก็นี่จะเป็น Osmo Mobile โฟร์ นะครับ หรือว่า โอ เอ็ม โฟร์ นี่ครับ Dji
รุ่นปัจจุบันครับ จากปลายปีที่แล้วจนถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ วิวัฒนาการจุดที่หนึ่งครับ ก็คือการซูมนั่นเองครับ นี่ฮะ ตัวนี้มันจะเป็นตัวหมุนซูมเข้าซูมออกครับ แบบ
รุ่นปัจจุบันนะครับซูมมันก็จะนี่มันจะแค่กดปุ่มซูมจะเล็กลงเห็นไหมฮะ แค่นี้เองครับ จากจากเมื่อก่อน นี่ครับใหญ่เลยวงกลมเบ้อเร่อเลยก็จุดที่สองที่เห็นได้ชัดเจนเลยครับก็จะเป็นขนาดครับเหมือนถ้าเป็นรุ่นเจ้าคุณปู่เมื่อก่อนนะครับมันก็จะดูใหญ่ยาวทึกทะครับ รูปร่างมันก็จะดูแบบ professional เลยทีเดียวครับ เวลาถือนะโหมันมันค่อนข้างจะจะมีน้ำหนักครับ
ยาวครับ เวลาพกพาก็ลำบากหน่อย จุดที่สองก็คือ ของตัวปัจจุบันนะครับ
มันก็จะเล็กลงนะครับ ตัวปัจจุบันนะเห็นไหมตัวเล็กลง ดูสั้นทู่ขึ้นจุดที่สามนะจุดที่สามก็คือถ้าเป็นรุ่นเจ้าคุณปู่นะครับมันก็จะใหญ่ยาวแบบนี้เลยครับ มันไม่สามารถที่จะพับเก็บได้นะครับ พกพายากจุดที่สี่นะครับไอตัว ตัวเดิมนะครับ มันก็สามารถปลดล็อกได้แค่สองแกนนะครับก็คือแกนนี้หนึ่งหนึ่งครั้งนะแล้วก็ตรงตรงนี้อีกสองสองจุดครับปลดล็อกแต่ ถ้าเป็นรุ่นปัจจุบันนะครับก็สามารถที่จะปลดล็อกได้สามแกนนะครับตรงนี้ตรงที่ ตั้งมือถือตรงนี้ แล้วก็ตรงตรงคอตรงนี้นะฮะตรงนี้ตรงนี้ล็อกได้อีกอีกจุดหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ก็ล็อกได้จุดหนึ่งก็เป็นสามจุดครับแต่ว่าตัว เจ้าคุณปู่จะล็อกได้สองจุดจุดที่ห้าครับตัวนี้ก็จะเป็นนี่ฮะ เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับ ว่ามันจะเป็นแม่เหล็กที่เราสามารถถอดออกมาได้เลยเนี่ยเห็นไหม ถอดมาง่ายมันเป็นแม่เหล็กดูดครับปึ๊บเราก็ใส่แบบนี้ได้เลยนี่ครับ ง่ายเลย ครับ นะซึ่งซึ่งเป็นตัวที่สองจะไม่มี